โอ้ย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 คิดถึงจังเลย
ทำไมถึงไม่เป็นไรล่ะฮะทำไมล่ะ
ก็บอกแล้วยังไงว่าละครคือชีวิตชีวิตคือละครอยากได้ชีวิตที่สมบูรณ์เราจะต้องเข้าใจการแสดงดังนั้นฉันจึงฝึกซ้อมการทำอารมณ์มาเป็นอย่างดีเป็นยังไงล่ะสมบทบาทหรือเปล่า
นี่นายเล่นอะไรของนายเนี่ย
สลักนี่เป็นของปลอมฉันออกมาเอง นายบอกว่ามันมีพิษ ถ้าฉันไม่ลองดูจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นของจริงหรือโดนหลอกเน่ะฮะฉันรู้ว่าใครแกล้งใครหวาดกลัวจริงๆไม่มีทางรอดพ้นสายตาคู่นี้
นี่เมื่อกี้นี่พวกฉันกลัวจริงๆนะ นายเชื่อหรือยังว่ามันเป็นแก๊สพิษจริงๆ
งั้นฉันต้องขอโทษนายจริงๆนะจอมพลเสือก็อย่างที่นายพูดนะแต่วันนี้เราเสือตีคนบ้านเดียวกัน
นายนี่ช่างอกอาจจริงๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ครับ
ระวังหน่อยนะ
ท่านจอมพลผมจะไปแล้วพวกคุณสองคนจะสู่ฝิ่นเท่านั้นเหรอครับ
ใช่แล้วไปเถอะ
ผมจะไปแล้วนะครับ
ไปสิ ถ้านายไม่ไปฉันจะเอาระเบิดพิษมาฆ่านายให้ตาย
นี่ เด็กเชื่อฟังดีไหมฮะ นี่จะบอกอะไรให้นะเขาน่ะเหมือนหมาป่าเลยนะ <laughs> ถ้าหากเขาเชื่องแล้วก็จะกลายเป็นกระต่ายน้อยๆเขาจะเชื่อฟังและทำตามนายทุกอย่าง
นายนี่ร้ายจริงๆเลยฉันว่าฉันสู้นายไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ยสมที่เราเป็นมิตรกันนะ
จำไว้นะพวกเราที่จะทำการใหญ่
ทำพิษหลีซี่กุย
ลมเหมืองต้าถงซะ <laughs> น้องเอ้ยต่อไปเป็นเด็กดีกับจอมพลเสือเขานะอย่าดื้ออย่าซนอย่าขัดใจอะไรเขาเด็ดขาด
สำคัญสำคัญนะ
ได้ครับพี่จอมพล ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง
<laughs>